มาดูตัวท็อปเลย ตัวนี้คือตัวท็อปของเศรษฐีเงินหนาเลยนะ นี่นะครับใบล่าสุด
นี่นะครับ
โอ้โหด่างฮาร์ปเลยนะ อย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับเราก็มาเปิดหัวกันนะครับกับ ต่อกันที่ตัวนี้เลย นี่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 ขาด่างของเรานะครับ ขาด่างของเรา นี่ลายดีๆแบบนี้ เกิดท่านไหนที่สนใจอยากได้ขาด่างต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ เอาไปปลูกเอาไปเลี้ยงนะครับ บอกเลยเราเริ่มต้นที่ เรา คิดที่ราคานะครับ กระถางละห้าสิบบาทพอครับ นี่ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ขาด่างสวยๆลายดีๆนะครับ เกิดท่านไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ มาเรามาดูกันกับแสงเงินแสงทองมั่งดีกว่าครับ นี่ฟอร์มแบบนี้ ไว้เอาไปในราคาสามสิบห้าบาทนะครับ แสงเงินแสงทองในไซส์สามใบนะครับ แล้วก็ยังมี นี่โชคเก้าชั้นเป็นไม้เขียวนะครับ ฟอร์มไม้สามใบหนึ่งหลอดนะ ใครอยากได้กระถางนี้เอาไปที่สามสิบห้าบาทนะครับ มาต่อกันที่ฟีโลเดนดอนเลยแล้วกันนี่ตัวฟีโลใบเงินนะครับ หรือฟีโลดักเงินนะ ใครอยากได้นะครับ ก็เอาไปที่ สามสิบห้าบาท แล้วมาต่อกันนะครับกับตัว อี พี นะครับ อี พี ด่างเหลืองนะนี่ข้อนี้ยาวเฟ้ยเลยนะ รากฟูๆแบบนี้เลยนะรากดีๆแบบนี้ใครสนใจอยากได้เอาไปที่กระถางละห้าสิบบาทพอครับ เป็นตัวด่างเหลืองนะครับ เป็นตัวด่างเหลืองนะ อ่ะมาดู นี่เบอร์เลมาร์กนะครับเบอร์เบอร์มาร์กเบอร์เล่มาร์กเบอร์เบิลมาร์ก บี บี เอ็ม อ่ะแล้วแต่ชื่อสะดวกจะเรียกเลย ฟอร์มนี้เกิดใครอยากได้นะครับ เอาไปที่นะครับราคาห้าสิบบาทพอครับอ่ะมาดูสับปะรดสีต้นนี้กันบ้างนี่ นี่ต้นนี้เอาไปที่ราคานะครับ สามสิบห้าบาทเหมือนกันครับสับปะรดสีนะ สวยๆไม้แข็งแรงแล้วนะครับอ่าครับอโกรนิมาสองกระถางนี้เอาไปที่ราคาสามสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ เกิดท่านไหนอยากได้นะสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานี้เลยดีกว่าเอามาภูราชินีหินอ่อนนะครับ ในกระถางนี้ฟอร์มแบบนี้เอาไปที่สามสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ พัดโบกสีทองนะครับฟอร์มนี้เกิดใครอยากได้เอาไปที่ราคาห้าสิบบาทพอ มาดูนี่นะครับเป็นว่านเหงือกปลาหมอนะเป็นว่านเหงือกปลาหมอนะครับ ลายดีๆแบบนี้เลยเหงือกปลาหมอด่าง เห็นไหมลายสวยๆแบบนี้ใครที่อยากได้นะครับกระถางนี้ผมขอที่ แปดสิบบาทนะครับเหงือกปลาหมอเนาะนะมาดูกันต่อเลยมีอะไรอีก มีอะไรอีกอ่ะตัวนี้ละกันกวักเขียวในกระถางขาวๆสวยๆแบบนี้เอาไปตั้งโชว์ตั้งโต๊ะทำงานนะครับเป็นไม้มงคลนะไม้แบบเสริมดวงเสริมความมู ความปังปุริเยนะครับกระถางนี้นะครับใครสนใจอยากได้เอาไปที่ราคาแปดสิบบาทนะครับ นะปูราชินีหินอ่อนไซส์โตๆแบบนี้ไซส์โตๆแบบนี้ใครที่อยากได้นะครับเอาไปปลูกเอาไปเลี้ยงปีนเสานะครับให้น้องใบโตๆใบใหญ่ๆใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ เอาไปที่ ห้าสิบบาทครับ เริ่มอะโกลนิมาต้นนี้ เพชรน้ำหนึ่งนะครับตัวนี้คือเราเลี้ยงร่มนะครับสีอาจจะยังไม่ค่อยเจอโดดเด่นเท่าไหร่นะแต่ชำไว้รากฟูๆอย่างนี้เลยใครที่สนใจนะครับสามสิบห้าบาทเท่านั้นมาดูฟิโลนี่ครับฟิโลดาบเงินต้นนี้ฟอร์มตัวโตแบบนี้นะครับปีนเสาแล้วไปทั้งกระถางไปทั้งเสาแบบนี้เลยเกิดท่านไหนสนใจนะครับเราเปิดราคาที่ สองร้อย เก้าสิบบาทนะครับนะฟอร์มแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับฟิโลเดนดอน ใบเงินนะครับหรือฟิโลเดนดอนดาบเงินนะครับเกิดท่านไหนสนใจนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับ มาดูกันตัวนี้ กวักใบโพด่างเหลืองฟอร์มแบบนี้เลยท่านไหนที่สนใจนะครับวันนี้ เราขอที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับกวักใบโพด่างเหลืองนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทพอ ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากหาไม้มงคลไปเสริมนะครับวันนี้ ผิดจากชื่อนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมาเริ่มต้นสามสิบห้าบาทแทนห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มี Anthurium นะครับนี่ หน้าวัวหัวใจนะครับคริสตาลีนัมนะครับนี่นะสวยๆแบบนี้ในฟอร์มสองใบใบนี้คือมีตำหนิหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะ เงียบออกนะเราจะเงียบออกเงียบตรงที่มันเสียนะครับก่อนที่จะจัดส่งนะคริสตาลีนัมนะครับหน้าวัวหัวใจหน้าใบเป็นกำมะหยี่ เหมาะกับช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์มากจากราคานะครับสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เอาไปที่ราคา สองร้อยบาทพอครับคริสตาลีนัมนะครับหน้าวัวหัวใจสองร้อยบาท นี่นะครับฟิโล ใบเลื่อยด่าง Ring of Fire นะครับไม้ด่างไม้ตัวตำนานราคาพีคๆหลักพันหลักหมื่นกระถางนี้ใครอยากได้ผมขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับใบเลื่อยด่างนะฟอร์มแบบนี้เลยนะครับสามใบหลอดนะ ไม้จริงๆตัดได้แล้วนะครับเนี่ยไม้มันตัดได้แล้วนะ มาดูกันกับอัญมณีสามสีนะครับฟอร์มแบบนี้ กระถางนี้เลยผมขอที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทพอครับ สองร้อยเก้าสิบบาทเกิดท่านไหนสนใจนะครับก็ทักไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่มุมจอสามารถ add ไลน์ได้นะครับหรือจะโทรมาเลยก็ได้นะครับ อัญมณีสามสีนะครับ สองร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับ พาสตาสนัมซิลเวอร์นะครับเป็นฟิโลเดนดอน ใบเป็นรูปหัวใจอีกแล้วเป็นรูปหัวใจอีกแล้วแล้วเป็นสีเงินเงินสวยๆแบบนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ ผมขอที่กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทพอหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นโอ้โหราคาอย่างดีนะหนึ่งร้อยบาทเนี่ย อันนี้คือรวยล้นฟ้านะครับรวยล้นฟ้าด่างนะ รวยล้นฟ้าด่างนะครับ นี่นะครับสองใบกับเอาตีเป็นหนึ่งหลอดแล้วกันนะครับนี่นะตีเป็นหนึ่งหลอดแล้วกันเกิดท่านไหนที่สนใจกระถางนี้ผมขอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพอสองใบหนึ่งหลอดเรียกเป็นหลอดนะครับถ้ากลางเต็มใบแล้วเดี๋ยวจะเรียกใบเนาะ เรามาดูโชคเก้าชั้นไซส์เล็กๆกันบ้างนะครับ นี่นะ ด่างมาเบิลด่างหินอ่อนกระถางนี้นะครับ ฟอร์มแบบนี้คือรอดตายรอดตายค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับกับโชคเก้าชั้นด่างหินอ่อนต้นนี้ผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีท่านไหนสนใจไหมเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโชคเก้าชั้น ด่างแล้วนะครับตัวนี้คือไม้เมล็ดนะครับต้องบอกไว้เลยนะแต่ฟอร์มนี้คือรอดตายแน่นอนนะรอดตายแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ มาดูมาดูแคคตัสกันมั่งแคคตัสกันมั่งครับแคคตัสนี่นะครับยิมโนขึ้นเสา กราฟแบบนี้เอาไปเลี้ยงเท่ๆเก๋ๆไปใส่กระถางสวยๆเลิศๆเอานะ ก็ใครที่อยากได้นะครับกระถางนี้ผมขอที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับนี่นะครับยิมโนลายดีๆแบบนี้กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ มาดูเสน่ห์จันทร์ นาคกันมั่งครับโอ้โหฟอร์มแบบนี้ ฟอร์มแบบนี้ สีแบบนี้คือสวยมากนะ สวยจริงๆฟอร์มดีมากนะครับนี่แล้วดูสีนาคนะ ชัดเจนมากเลยใครอยากได้กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูนี่นี่ขันหมาก เอ่อขันหมากราชาหรือขันหมากเศรษฐีนะผมก็เรียกนี่นะครับแต่ตัวนี้คือตัวเขียวเนาะ ซึ่งเขาเรียกว่ามรกตนะ นี่นะครับเป็นตัวเขียวนะครับเป็นตัวเขียวก้านใบจะเป็น กระดูกใบจะออกสีชมพูนะแล้วก็เอ่อ ไอ้ก้านใบสีชมพูกระดูกใบก็จะออกสีชมพูนะครับแล้ว ไม้ถ้าไปเลี้ยงในแดดที่เหมาะสมนะตัวนี้พื้นสีเขียวตัวนี้จะเขียวเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะครับบอกเลยเกิดท่านไหนที่อยากได้วันนี้ผมขอกระถางนี้นะครับที่ราคาหนึ่งร้อยบาทพอ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับกับขันหมากเศรษฐีมรกตต้นนี้หนึ่งร้อยเท่านั้นนะ มาดูข่าด่างๆต้นใหญ่ๆกันอีกสักหนึ่งกระถางแล้วกัน นี่เลยนี่เลยพร้อมโตๆแบบนี้ใครที่อยากได้ต้นนี้ผมขอที่ราคา หนึ่งร้อยบาทพอครับ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับหรือ พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาดูและเกิดชอบต้นไหนนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอสวัสดีครับคุณจิตตมัยขอบคุณครับสำหรับคอมเมนต์ เข้ามาทักทายกันนะครับเป็น ท่านผู้ชมเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมากครับที่น่ารักของเราจริงๆ มาดูตัวนี้ครับเป็นอโกนิมาขันหมากเศรษฐีเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวแดงนะครับซึ่งเขาน่าจะเรียกว่าอมรินทร์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ แดงแป๊ดอย่างนี้เลยนะตัดกับสีกระดูกที่เป็นแบบสีชมพูนะเรื่อๆแบบโอ้โหสวยมากนะ ใครที่อยากได้กระถางนี้นะครับนี่เลยจากราคาพันกว่าบาทนะปกติไซส์ไม้หายากไซส์นี้เขาขายกันหลักพันนะครับแต่วันนี้ใครอยากได้ผมขอที่ราคาเก้าร้อยบาทพอ เก้าร้อยบาทพอนะครับสวยๆกันแบบนี้เลยนะ มาดูไม้บ้านๆก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวมาดูไม้ตัว ที่มันแบบท็อปๆกันบ้างนะครับเนาะ นี่นี่นี่ เวนติไอด่างนะครับเป็นพืชในตระกูลอโลคาเซียนะครับนี่คือใบล่าสุดนะ นี่นะผมให้ดูใบล่าสุดด่างสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วใบอื่นก็คือมันติดด่างนะครับมันติดด่างทุกใบต้องบอกอย่างนี้เลยติดด่างทุกใบนะครับเพียงแต่ว่ามันด่างไม่ได้เยอะเพราะว่าไม้มันพอมันจะมาด่างสวยก็เมื่อต่อเมื่อที่เขาแข็งแรงแล้วนะเขากล้าเปิดเผยลายเขาแล้วนะใครที่อยากได้นะครับวันนี้ ผมขอที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทพอครับเวนติไอด่างต้นนี้สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมา นี่นะครับสวยนะสวยสวยนะไม้ มีจำนวนน้อยอยู่นะครับสำหรับเวนติไอด่างนะครับบอกเลย ไหนๆก็ขึ้นอโลคาเซียแล้วมาต่ออโลคาเซียกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ นี่ ก็คือฝายเด็กด่างนะครับนี่ผมให้ดูนี่คือใบล่าสุดโอ้โห นี่ใบล่าสุดนะด่างสวยมากนะ ด่างสวยจัดๆเลยนะด่างดีๆสวยๆทุกใบเลยนะครับไซส์นี้เกิดท่านไหนที่อยากได้ผมขอที่ราคา เก้าร้อยบาทครับฝายเด็กขอที่ราคาเก้าร้อยบาท ฟอร์มนี้นะครับลายสวยๆแบบนี้เก้าร้อยบาทพอครับ เดี๋ยวนะผมอ่ะมาอโลคาเซียกันต่อเลยแล้วกันขอเป็นอโลคาเซียกันไปนะครับนี่บอนกระดาษก้านดำด่างนะครับ ด่างฮาร์ปฮาร์ปสวยๆกันที่แบบนี้เลยเกิดท่านไหนที่อยากได้วันนี้ผมขอที่ราคานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพอ กับบอนกระดาษก้านดำฟอร์มแบบนี้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถือว่าโอ้โหคุ้มมากคุ้มจุกๆเลยนะ สำหรับบอนกระดาษก้านดำนะครับไซส์นี้ต้องมีนะ พันสามร้อย ไม่รวมส่งนะแต่เราเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย พอนะครับ นะมาขึ้นอโลคาเซียกันก็ขอต่อเป็นอโลคาเซียยาวๆเลยแล้วกันเนาะ เป็นว่านนางกวักแล้วกันเป็นนางกวักนะครับหรือกวักใบโพนี่ตัวนี้คือนางกวักด่างขาวอัลโบนะครับโอ้โห นี่นะครับคือด่างทุกใบนะ นี่นะครับด่างทุกใบนะเห็นไหมนี่รอยด่างเขานะนี่ใบล่าสุดนะโอ้เปิดมา ฮาร์ปเลยจ้ะ สวัสดีครับบ้านสวนลุงมณีขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นะครับทักทายกันนะครับขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้เรา อย่างดีเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ทักทายนะครับ นี่นะครับนี่ใบใหม่แทงออกมาแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับเป็นหลอดอยู่เนาะ ผมใส่แว่นหน่อยสิ เหมือนจะด่างมาเทพเลยนะ อ่าฟอร์มนี้ฟอร์มนี้เกิดท่านไหนที่อยากได้นะครับ กวักใบโพนะครับว่านนางกวักด่างขาวนะ เอาโบนะ ผมขอที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมผมว่าโคตรคุ้มนะอย่างคุ้มเลยนะครับเนี่ยคุ้มจัดๆนะกวักใบโพด่างขาวเอาโบสามใบหนึ่งหลอดด่างทุกใบด่างดีเชื้อด่างดีเชื้อด่างเสถียรเสถียรแบบนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมบอกเลยว่าราคามันดีมากเลยนะ ก็มาดูกันอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่คือ ว่านนางกวักนะครับด่างทองตัวท็อปตัวแรของสายเลยนะครับสูสีกันเลยนะกับด่างขาวอัลโบเมื่อกี้นะ นี่นะครับใบล่าสุด โอ้ย ดูลายนะยังโหดเลยนะ อ่าใครที่สนใจกระถางนี้ ผมขอที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะได้ไหมจ๊ะ นี่นะตัวนี้คือตัวท็อปท็อปของสาย ว่านนางกวักเลยนะ ด่างทองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ด่างขาวอัลโบผมขอที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็พอ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมาดูนี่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  เอ่อ กวักพระพรหมป่าด่างมาเบิ้ลโอ้โหนี่คือ ใบถูก ภรรยาผมแงบไปหมดแล้ว <laughs> มันเป็นใบเหมือนกับมันขึ้นมาตอนเราแยกหน่อนะครับตอนที่แยกหน่อเนาะแล้วก็คือพอมันไอ้นี่เกิดขึ้นมาใบใหม่เนาะมันก็ มีเหี่ยวมีเฉามีตำหนิเนาะโดนแงบไปด้วยกันไกลหมดเลยเหลือเพียงใบเดียวใบนี้แต่ว่าไม้ไม่ต้องกลัวครับรากเดินดีแน่นอนนะเรารับประกันเลยนะเรื่องความแข็งแรงนะครับเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับผมขอที่สามร้อยเก้าสิบบาท เอาสามร้อยเก้าสิบบาทลายนี้นี่คือลายบนหัวตารางนะครับบอกเลยด่างหินอ่อนนะครับในสายของกวักพระพรหมนะ มาดูไม้มงคลกันอีกต่อเลยแล้วกัน ย้ายค่ายมาเป็น Anthurium เนาะ นี่ เศรษฐีเงินหนานะครับด่างนะ ด่างทุกใบนะครับบอกเลยด่างทุกใบนะครับในฟอร์มสองใบแบบนี้เนาะเกิดท่านไหนที่สนใจอยากได้ผมขอที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับเศรษฐีเงินหนาผมบอกเลยว่าไม้มันมีจำนวนน้อยนะครับเจ้าเศรษฐีเงินหนาเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้เขาโตช้านะครับโตช้าแล้วก็ ให้ผลผลิตให้หน่อให้ยอดซึ่งค่อนข้างจะช้าเหมือนกันนะครับ เกิดท่านไหนที่สนใจผมขอที่เจ็ดร้อยบาทเลยกระถางนี้รับรองว่าราคาแบบนี้คุ้มมากต้องคุ้มจริงๆ เป็นใบกลมนะ ที่ ด่างเหลืองนะครับ นะครับนี่นะใบก่อนหน้านะครับใบนี้มันเพิ่งกลางนะครับสีมันอาจลายมันอาจจะยังขึ้นไม่ชัดแต่เห็นความเหลืองไหม กระถางนี้นะครับใครที่สนใจผมขอที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอาลองไปเปรียบเทียบดูได้นะครับไม้ฟอร์มนี้ราคานี้ผมบอกเลยสุดปังแน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูอโกนิมามั่งดีกว่าอโกนิมาอโกนิมา มรดกโลกของเรานี่ไงเป็นไม้ เป็นตัวใบแหลมนะครับเป็นตัวใบยาวนะ เป็นตัวใบแหลมเป็นตัวใบยาวนะครับนี่นะ นี่นะนี่นะสี่ใบลายดีๆทุกใบเลยนะเกิดท่านไหนที่สนใจผมขอที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทก็พอสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับมรดกโลกเนาะ มาเราก็มาต่อกันกับนี่นี่นี่เป็นฟรีโลเหมือนกัน เอ่อคือ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ อ่านี่แต่ตัวนี้ความพิเศษของเขานะครับเขาคือตัวด่างที่กลายนะครับนี่นะ เห็นใบเขากลายไหมครับนี่นะความกลายนะครับความสวยนะโอ้โหเต็มสิบไม่มีหักเลยนะความแปลกก็เต็มสิบไม่มีให้หักเลยนะ ความหายากยิ่งแบบโอ้โหไปเต็มสิบเลยไม่มีให้หักเลยนะใครที่อยากได้ในกระถางนี้ผมขอที่ราคา เก้าร้อย บาท เศรษฐี รวยทรัพย์ ด่างกลายนะครับโอ้โห มาเอากระถางนี้กระถางนี้มันใบค่อนข้างจะชำรุดเสียไปหลายใบนะครับเราก็เลยงับ เหลือในฟอร์มสี่ใบแบบนี้ เป็นฟอร์มสี่ใบแบบนี้ท่านไหนที่อยากได้นะครับต้นนู้นผม อ่ะราคาหนึ่งต้นนี้ผมขอที่ราคา หกร้อย บาท เอาหกร้อย บาทพอสำหรับ ไซส์สี่ใบนะครับไซส์สี่ใบเนาะ <coughs> นี่อันนี้ก็ด่างและกลายนะครับเศรษฐีรวยทรัพย์นะ นี่นะใบกลายนะครับเป็นไม้สวยไม้แปลกนะไม้หายากนะครับ มีท่านไหนที่สนใจกระถางนี้ก็เอาไปผมขอที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ มาสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลามากนะครับ เรามาต่อกันที่ฟิโลเดนดอนอีกหนึ่งตัวนะครับเบอร์กินนะครับแต่ดูนะครับดูใบนะครับนี่นะ นี่นะนี่นะครับดูก้านนะครับเห็นไหม เห็นไหมลงก้านมาเลยนะ แล้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูใบนี้ก่อนหลอดนี้ หลอดนี้จะมาแบบไหน อืมหือ หลอดนี้ก็เหมือนจะมา ฮาร์ปเหมือนกันเลยนะหลอดใหม่นี่นะ เหมือนจะมาฮาร์ปเหมือนกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจกระถางนี้ ผมขอที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกก่อนนะว่าใบนี้เหมือนน้องจะเผือกนะครับน้องก็เลยจะมีตำหนินะครับช้ำน้ำนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเงียบเงียบเงียบแล้วเราเอาปูนแดงทาไปให้นะ นี่นะครับอขอคนรับได้นะครับมันมีตำหนินิดนึงเพราะใบนี้คือขาวมาขาวจั๊วะเลยไม้มันกำลังจะเริ่มกลายนะ ไม้มันกำลังจะเริ่มกลายครับเพราะว่ามันได้อายุเนาะ ก็เกิดท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ราคาตามที่บอกไว้เลยแล้วสำหรับนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับศูนย์ หก ห้า สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์มาหาเราได้เลยแอดไลน์มาหา เทพ ไม้ด่าง Channel กันได้นะครับเกิดสนใจต้นไหนนะครับ หรือชอบใจต้นไหนนะครับก็ ราคาตามที่ได้บอกไว้ในไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์นี้เลย แล้วก็มีค่าส่งนะครับเหมาเหมาไปเลยหนึ่งร้อยบาทพอหนึ่งร้อยบาทเราจะจัดส่งให้อย่างดีแบบพรีเมียมเหมือนคนที่เขาคิดค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเลยนะ เกิดท่านไหนสนใจต้นไหนนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับยังไงผมก็ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชมนะครับขอรบกวนเวลา เอฟ ซี นะครับขอรบกวนเวลาพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับเพียงเท่านี้พอนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับต้องขอแล้วก็ต้องเราต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ